แบรนด์ Nike เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่8บรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจ8บรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 166 แล้วนะฮะที่เรามาพูดคุยกันแล้วนะครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วนะฮะเกือบจะ200 ตอนแล้วเนาะก็ อย่างตามที่สัญญาไว้ครั้งที่แล้วนะครับ มีหนังสือที่เป็นหนังสือผมรักมากเล่มหนึ่งนะครับ คือหนังสือชื่อว่า Shoe Dog นะครับ Shoe Dog เนี่ยเขียนโดย Phil Knight นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก Phil Knight นะ Phil Knight คือ เจ้าของผู้ก่อตั้งบริษัท Nike นะครับที่เป็นรองเท้าวิ่งที่พวกเราใส่กันเนี่ยฮะที่พี่ตูนแกใส่อยู่ตลอดเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องนี้ ผมเนี่ยรู้จัก Phil Knight ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้รู้จักในฐานะเป็นเจ้าของบริษัท Nike นะฮะอันนี้ต้องเรียนตามตรง แต่ว่าเป็นเจ้าของรู้จักในฐานะที่ชื่อแกอยู่ในโรงเรียนที่ผมเรียนที่อเมริกานะฮะหลายๆท่านอาจจะพอทราบผมเรียนด้านบริหารธุรกิจหรือว่า MBA เนี่ยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับที่อเมริกา ตอนที่เรียนที่นู่นเนี่ยจริงๆเขาจะเรียกมหาวิทยาลัยเขาจะเรียกตัวโรงเรียนนะโรงเรียนเนี่ยจะมีคณะที่เขาเรียกคณะบริหารธุรกิจ หรือว่าคณะบัญชีเนี่ย เขาเรียกว่า Stanford Graduate School of Business นะฮะนี่คือชื่อที่เขาเรียกกัน Stanford GSB แต่ว่าในตัวของโรงเรียนเองนะครับเขาจะเรียกตัวโรงเรียนว่า Knight Management Center นะฮะ ตอนแรกผมก็งงๆว่าเอ๊ะทำไมต้องมีหลายชื่อนะฮะแต่มันก็เป็นระบบของเขาอะเนาะระบบของโรงเรียนฝรั่งเขาก็จะแบบคนบริจาคเงินให้ก็จะเอาชื่อของคนบริจาคเงินเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อโรงเรียนเนาะ ตัว Phil Knight เองเนี่ยเป็นศิษย์เก่านะครับจริงๆเป็นศิษย์เก่าของ Stanford Graduate School of Business นะครับจริงๆก็เป็นเหมือนเป็นรุ่นพี่ผมก็ได้นะฮะแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ที่ เรียกว่าเก่าแก่ทีเดียวนะครับ Phil Knight เนี่ย บริจาคเงินเยอะมากให้กับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับแล้วก็ได้ชื่อว่ามีชื่ออยู่ในตรงตัวตึกนะครับตรงโรงเรียน Business School เรียกว่า Knight Management Center นะฮะ ย้อนกลับไปปี 1962 นะครับเรื่องราวของ Phil Knight 1962 ไม่ต้องคำนวณกันนะฮะ60 ปีที่แล้ว 1962 เนี่ยคือปี 2502 นะครับ เป็นปีที่น่าสนใจนะครับตรงที่ 1962 เนี่ย เอ๊ะคำนวณใหม่ปี 2505 นะฮะ 2505 ก็ประมาณ 60 ปีที่แล้วเนาะ Phil Knight เนี่ย เรียนหนังสือนะครับอยู่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กเรียนหนังสืออยู่คนหนึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยแหละเนาะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจริงๆเขาเป็นเด็กบ้านนอกนะฮะเขาเป็นเด็กบ้านนอกเขาเกิดที่รัฐโอริกอนรัฐโอริกอนเนี่ยก็ถือว่าบ้านนอกประมาณหนึ่งของประเทศอเมริกาเนาะ Phil Knight เนี่ยจริงๆแล้วมีไอเดียเป็นคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายมากนะครับเป็นนักวิ่งนะครับเขาเป็นนักวิ่ง โรงเรียนเลยนักวิ่งของมหาวิทยาลัยโอริกอนนะครับเพราะนั้นเขามี passion เป็นคนที่มีเป็นต้นแบบของสิ่งนี้เลย ซึ่งผมว่าสิ่งนี้ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนที่จะทำธุรกิจนะฮะแต่ว่ามันมีการพูดเยอะเรื่อง passion เรื่องความหลงไหลอะไรสักอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจฟิลไนท์เนี่ย ในหนังสือเล่มนี้ที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะครับหนังสือชื่อ Shoe Dog เขาบอกว่าเขาชื่นชอบการออกกำลังกาย แล้วก็ชื่นชอบการวิ่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาชอบวิ่งมากนะฮะวิ่ง 10 โล 20 โล 42 โลเนี่ยคือวิ่งตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะครับเขาบอกว่าวิ่งเนี่ยมันทำให้เขาเหมือนกับได้ connect กับพระเจ้าอะไรเงี้ยเนี่ยพูดถึงขนาดนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาชื่นชมเรื่องนี้มากนะครับ ฟิลไนท์เนี่ยตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยตอนที่เขาเรียนหนังสือบริหารธุรกิจอยู่เนี่ย เขาก็มีไอเดียครับว่า เขาเห็นโอกาสอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า ของที่ประเทศญี่ปุ่นดีๆเนี่ยได้ถูก import เข้ามาขายที่ประเทศอเมริกาค่อนข้างเยอะเนาะ เขาก็พูดตั้งแต่รถยนต์นะฮะรถยนต์เห็นไหมรถยนต์อเมริกาทำก็จริง แต่ว่าญี่ปุ่นทำแล้วดีกว่าถูกกว่าก็เอามาขายที่อเมริกาเนาะโตโยต้าฮอนด้าก็โด่งดัง เขาก็เห็นว่า กล้องเช่นเดียวกันครับ พวกฟิล์มเนี่ยฟิล์มฟูจิเงี้ยที่ประเทศทำที่ประเทศญี่ปุ่นก็โดน import เข้ามาขายที่ประเทศอเมริกาเอามาแข่งกับโกดัก ชอบของที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็กล้องถ่ายรูปด้วยนะครับ กล้องถ่ายรูปก็ดีๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะถูก import เข้ามาขาย ที่ประเทศอเมริกานะฮะ เขาบอกว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยก็ไม่แน่นะ บอกเลยนะครับ อย่างแรกก็คือว่าฟิลไนท์เนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของรองเท้ายี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีผลกับการเกิดของ Nike มาก เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงรู้จักรองเท้ายี่ห้อนี้ดี คือรองเท้าชื่อ Onitsuka Tiger นะฮะรองเท้า Onitsuka Tiger เนี่ยคือรองเท้าที่มีมาแล้ว 60 กว่าปีนะครับ แล้วก็ ฟิลไนท์เนี่ยชื่นชอบรองเท้านี้มาก และ เขาชัดเจนมากนะว่าเขาอยากจะ ไปที่ญี่ปุ่นเพื่อจะเอา Onitsuka Tiger มาขายที่อเมริกานะครับก่อนที่จะมีแบรนด์ไนกี้นะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ แต่เริ่มต้นเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ฟิลไนท์ทำเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือว่า เขาก็บินไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แต่ก่อนจะบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นนักเรียนนะเนาะก็ไม่ได้มีตังค์อะไรมากมายก็ถามคุณพ่อครับว่าเนี่ยอยากจะบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็จะไป import รองเท้ามาขาย ซึ่งการนึกภาพนะการทำธุรกิจก่อน ทุกวันนี้เวลาเราจะ import ของอะไรเงี้ยตอนนี้เรามีอินเทอร์เน็ตเนอะก็สามารถติดต่อกับชาวจีนนะสมมติประเทศจีนก็ติดต่อคนจีนมีพูดคุยกันว่าเอออยากจะเอาของมาขายอะไรเงี้ยระบบต่างๆ มันก็จะมีค่อนข้างสมบูรณ์นะอีคอมเมิร์ซอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดที่ว่า จะไปเอารองเท้าที่ประเทศญี่ปุ่นมาขายเนี่ย ให้นึกภาพนะครับว่าปีนั้นปี 1962 เนี่ย 90%ของคนที่ประเทศอเมริกาไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะฮะ แล้วก็เขาบอกมีคนที่ คนส่วนใหญ่โดยค่าเฉลี่ยแล้วของประเทศอเมริกาเนี่ย ไม่เคยเดินทางเกิน 200 กิโล รอบตัวจากบ้านของตัวเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยการเดินทางไกลๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับการเดินทางด้วยเครื่องบินก็ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ว่าฟิลไนท์ก็ เป็นคน adventurous ครับเป็นคนที่ชอบผจญภัยมากนะครับ ก็ขอคุณพ่อครับ คุณพ่อก็ คุยไปคุยมาก็สนับสนุนครับคุณพ่อบอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดก็คือ ไม่ได้เดินทางตอนหนุ่มๆนะอันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อบอกฟิลไนท์นะฮะ ฟิลไนท์ก็เลยได้โอกาสครับ ก็เลยเดินทางนะครับอันนี้คือเรื่องคือเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะในปี 1962 ครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปเนี่ยก็ได้มีการคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ครับจาก mentor เขาว่า แต่ไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องระวังเรื่อง culture difference นะ ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่เหมือนคนอเมริกาเนาะคือ บอกเวลาเขาบอกว่าเวลาเขาไม่ได้ปฏิเสธเนี่ย ไม่ได้หมายว่าเขาโอเคหรือตกลงนะเพราะฉะนั้นแล้วความตรงความพูดกันตรงๆเนี่ยจะน้อยมากถือได้ว่าคนคนละ extreme อเมริกานี่คือต้องคุยกันตรงๆชอบไม่ชอบคนญี่ปุ่นไม่ใช่อย่างนั้นนะบอกว่าใช่อาจจะไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่อาจจะใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่นก็คือสิ่งที่เขาทำนะ เขาก็โทรศัพท์ครับผมโทรศัพท์เนี่ยก็สุดท้ายติดต่อกันแล้วก็ไปเยี่ยมโรงงานนะฮะของ บริษัทนี้เลยนะครับก็คือโอนิซึกะไทเกอร์เนาะไปที่เมืองโกเบนะครับซึ่งเป็นโรงงาน ก็มีพนักงานนะครับพวกแนว partnership แหละคนที่ทำด้านเกี่ยวกับ business development ก็มาพาฟิลไนท์ทัวร์ โรงงาน พาทัวร์เสร็จก็พาเข้าห้องประชุม แล้วก็ถามนะฮะคุยไปเรื่อยก็เริ่มถูกคอครับแล้วเขาก็ถามว่าแล้ว you ทำอะไรมา you จริงๆแล้วเป็นเจ้าของอะไรอยู่ที่อเมริกาหรอทำไมถึงสนใจเพราะว่าตอนนั้นไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการที่มีคนอเมริกันเดินเข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่ใช่เรื่องที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เรื่องที่แบบเกิดขึ้นบ่อยเนาะ เขาก็ถามว่าแล้ว you มาจากบริษัทอะไรเชื่อไหมฮะตอนนั้นฟิลไนท์เนี่ยลืมคิดไปครับ ลืมคิดไปว่าเฮ้ยยังไม่มีชื่อบริษัทยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยยังไม่ได้มีอะไรที่แบบชัดเจนเลยแต่ฟิลไนท์บอกไปว่า เขาบอกว่าเขามาจากบริษัท Blue Ribbon Sports of Portland Oregon โอ้โหชื่อเท่ไหมฮะ Blue Ribbon Sports นะฮะ of Portland Oregon ขายเครื่องกีฬานะครับ Blue Ribbon Blue Ribbon คืออะไรที่เขาคิดขึ้นมาได้ตอนนั้นว่าชื่อ Blue Ribbon เพราะว่า Blue Ribbon เนี่ยเป็นเหมือนรางวัลที่เขาได้มาติดอยู่ที่ฝาผนังที่ห้องนอนของเขานะฮะตอนที่เขาวิ่งเขาก็เห็นใน Blue Ribbon ตัวนี้เป็นสิ่งเขาภูมิใจเขาเลยตั้งชื่อบริษัทตอนขึ้นมาเลยชื่อ Blue Ribbon แล้วเขาก็พิชว่าตลาดมันจะใหญ่อย่างนั้นนะถ้าเอาของมา ก็จะสามารถขายได้นะครับที่ประเทศอเมริกา บอกตลาดอเมริกาใหญ่มากอย่างงู้นนี้อย่างนั้นนะครับ สุดท้ายฮะคุยไปคุยมาครับ ทางนั้นตอบตกลงครับ ตอบตกลงว่าโอเค อยากจะให้ you ลองเป็นตัวแทนของอเมริกาละกันนะซึ่งก็คงไม่ได้พูดอะไรเขาไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้นะฮะเขาบอกอ่ะโอเคตกลงฟิลไนท์ก็ shake hand ครับดีใจมากครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้คิดเขาก็ที่เขาไม่ได้คิดไว้ก็เกิดขึ้นนะฮะ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังใหม่ครั้งต่อไปฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast ด้วยนะฮะแล้วกลับพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ